ครับสวัสดีครับวันนี้อยู่กับผมธินกรจาก NEO PRO BUILD ครับวันนี้เราจะพามาสำรวจไซต์งานที่จังหวัดนครปฐมนะครับซึ่งไซต์งานที่นี่นะครับเราได้รับการว่าจ้างให้มารีโนเวทร้านขนมปังครัวซองนะครับซึ่งเป็นถนนต้นสนนะครับหรือว่าถนนราชดำเนินจังหวัดนครปฐมนะครับไซต์งานนี้นะครับต้องบอกว่าอยู่ใกล้กับองค์พระปฐมเจดีย์เลยนะครับเดี๋ยวผมจะพาเข้าไปดูนะครับว่าไซต์งานที่เรามารีโนเวทนะครับเป็นลักษณะแบบไหนนะครับแล้วก็ตอนนี้อยู่ในขั้นตอนไหนบ้างนะครับ สวัสดีครับอยู่กับผมธินกรจาก NEO PRO BUILD ครับวันนี้เราอยู่กันที่จังหวัดนครปฐมครับที่นี่ก็คืออยู่ที่ถนนราชดำเนินนะครับตำบลพระปฐมเจดีย์จังหวัดนครปฐมนะครับวันนี้เราได้รับการว่าจ้างให้มารีโนเวทร้านขนมปังครัวซองนะครับที่กำลังจะเปิดสาขาใหม่ที่นี่นะครับเป็นร้านขนมปังที่มีขนมปังที่อร่อยนะครับแล้วก็หลายๆท่านที่ต้องการทานขนมปังที่มีรสชาติดีนะครับก็แนะนำที่นี่เลยนะครับเดี๋ยวตอนนี้นะครับอยู่ในขั้นตอนของการรีโนเวทนะครับมีการรื้อฝ้านะครับแล้วก็ดูในเรื่องของการบิ้วด้านในนะครับว่าเป็นยังไงนะครับเดี๋ยวผมพาเข้ามาดูนะครับ ครับนี่ก็เป็นไซต์งานที่เราได้รับการว่าจ้างให้มารีโนเวทร้านครัวซองนะครับซึ่งเป็นร้านขนมปังนะครับที่อยู่ในย่านกลางเมืองของจังหวัดนครปฐมนะครับทุกคนจะเห็นด้านนี้นะครับซึ่งเป็นพระองค์พระปฐมเจดีย์ของจังหวัดนครปฐมนะครับเป็นที่สักการะของชาวบ้านแถวนี้นะครับอาอยู่ใกล้กันเลยครับน่าจะห่างจากองค์ปฐมเจดีย์ประมาณห้าร้อยเมตรนะครับซึ่งร้านนี้นะครับเป็นร้านขนมปังครัวซองนะครับเป็นร้านขนมปังเกรดคุณภาพนะครับแฟนคลับของ NEO PRO BUILD นะครับหรือว่าลูกค้าของ NEO PRO BUILD นะครับเข้ามาเที่ยวในกลางเมืองของจังหวัดนครปฐมนะครับร้านนี้นะครับอยู่ทางด้านหลังองค์พระปฐมเจดีย์วันนั้นผมได้ลองชิมแล้วนะครับร้านขนมปังที่นี่นะครับเป็นร้านอีกร้านหนึ่งนะครับที่แนะนำเลยนะครับมีรสชาติที่ดีมากนะครับแล้วก็แนะนำจึงบอกต่อนะครับโอเคสำหรับไซต์งานนี้นะครับอย่างที่แจ้งนะครับตอนนี้อยู่ในขั้นตอนของการรื้อฝ้านะครับและการติดตั้งระบบไฟนะครับซึ่งเป็นยังไงนั้นนะครับเดี๋ยวผมพาเข้าไปดูครับตามเข้ามา ครับตอนนี้ก็ทีมงานนะครับกำลังวางโครงเข้าของฝ้านะครับซึ่งวางโครงเข้าฝ้าเสร็จแล้วนะครับตอนนี้ก็อยู่ในขั้นตอนของการเดินระบบไฟฟ้านะครับจะเห็นว่าช่างกำลังเดินระบบไฟฟ้าไซต์งานนี้นะครับคร่าวๆจะอยู่ที่ประมาณสิบสี่วันนะครับคือบิวนะครับมีการบิวด้านในนะครับซึ่งจะบิวด้านในหมดนะครับจะมีลักษณะคล้ายๆกับร้านกาแฟนะครับแต่ที่นี่เป็นร้านขนมปังนะครับ คล้ายๆสไตล์มินิมอลนะฮะไซต์งานนี้นะครับเป็นไซต์งานที่ออกแบบสไตล์มินิมอลนะครับอยู่ในขั้นตอนการบิ้วผนังภายในนะครับเดี๋ยวผมจะพาเข้ามาดูอีกครั้งหนึ่งนะครับยิงโครงเข้าฝ้านะครับแล้วก็เดินระบบไฟภายในนะครับรวมถึงนะครับนี่เลยนะฮะช่างกำลังปีนขึ้นไป นะครับก็คือไป clearing ด้านบนของหลังคานะครับด้านบนของหลังคาก็จะมีเศษพวกใบไม้นะครับก็จะมีต้นไม้อยู่นะครับก็คือต้นไม้นั้นนะครับก็มีใบไม้ร่วงลงมาทำให้ใบไม้นั้นกองอยู่บนด้านหลังคานะครับเราจะต้อง clearing ออกให้หมดนะครับเพื่อทำความสะอาดในส่วนนี้นะครับแล้วก็ในส่วนของงาน รีโนเวทนะครับไม่ว่าจะเป็นภายนอกและภายในนะครับ NEO PRO BUILD นะครับก็จะดูแลในเรื่องของคุณภาพงานนะครับไซต์งานนี้นะครับตัวอาคารเองนะครับก็มีอายุนานนะครับเราจะต้องเน้นในเรื่องของรอยรั่วของหลังคานะครับแล้วก็เราก็จะเน้นในเรื่องของภายในนะครับแล้วก็ภายนอกด้วยนะครับเดี๋ยวเราจะพาเข้าไปดูนะครับว่าตอนนี้ช่างกำลังทำอะไรกันอยู่นะครับ นี่นะครับตอนนี้ช่างกำลังดึงสายไฟนะครับซึ่ง ด้านบนนะครับก็คือได้ทำการร้อยท่อของ ยู พี วี ซี นะครับเป็นนะเป็นท่อแบบนี้นะครับ เขาเรียกท่อเฟกนะครับภาษาช่าง นะครับหลังจากเราเดินลายของตัวท่อเสร็จแล้วเนี่ยครับเราก็จะจะดึงสายไฟนะครับเข้าไปในท่อนี้นะครับเข้าไปในท่อนี้ซึ่งไฟสายไฟที่เราเดินให้นะครับจะประกอบด้วยสามเส้นทุกคนเห็นไหมฮะ จะประกอบด้วยสามเส้นนะครับคือมี neutral แล้วก็ลายแล้วก็สายดินนะครับครบองค์ประกอบของสายไฟนะครับจะมีลาย neutral แล้วก็สายดินนะครับนะครับจะสังเกตว่าด้านบนเนี่ย ช่างก็จะวางตำแหน่งของกล่องไฟนะครับซึ่งเป็นกล่องที่ เราแยกสายนะครับ สำหรับไซต์งานนี้นะครับประกอบด้วยไฟด้านบนนะครับเป็นไฟดาวไลท์ทั้งหมดเจ็ดดวงนะครับก็คือจะอยู่ตรงนี้หนึ่งดวงนะครับสอง สามนะครับด้านนอกสามนะครับด้านในสองแล้วก็ด้านนี้ก็จะมีผนังนะครับเดี๋ยวถึงขั้นตอนการบิ้วผนังเบานะครับเดี๋ยวเราจะพาเข้ามาดูอีกครั้งหนึ่งว่าภายในนะครับเป็นอย่างไรนะฮะขั้นตอนตอนนี้นะครับก็ช่างกำลังเดินสายไฟแล้วก็หาตำแหน่งลงหลังจากนี้ก็จะเป็นยิงฝ้าฉาบเรียบนะครับภายใน นะครับสายไฟทั้งหมดก็จะมาอยู่ จะออกจากเมนของ ตัว ตัวแผงควบคุมไฟด้านนี้นะครับ นะครับ อันนี้คือแผงควบคุมไฟนะครับจะถูกจ่าย จะถูกจ่ายออกไปนะครับเพื่อให้ ไฟสามารถเปิดสวิตช์ได้นะครับเสียบปลั๊กไฟได้นะครับ ช่างที่เดินไฟก็มีความเชี่ยวชาญทางด้านไฟฟ้านะครับไม่ต้องห่วงในเรื่องของ การต่อสายผิดหรือสายไฟไม่ได้มาตรฐานนะครับเดี๋ยวสอบถามช่างหน่อยแล้วกันครับช่างทำอะไรอยู่ครับตอนนี้ โอเคอันนี้ในช่างนะครับ <laughs> ซึ่งมาจำสายไฟเองเลย ครับสำหรับด้านในนะครับที่เราจะบิวภายในนะครับ ก็เราเดินสายไฟก่อนนะครับ แล้วก็เราจะปิดด้วยฝ้าฉาบเรียบครับ ส่วนภายในเราก็จะกั้นห้องโดยการที่กั้นห้องเป็นผนังเบานะครับ จะมีผนังเบาด้านนี้นะครับ อ่าจะมีผนังเบาด้านนี้ นะครับ แล้วก็ในส่วนด้านหน้านี้ก็จะเป็นเคาน์เตอร์ของต้อนรับลูกค้านะครับ ที่เข้ามาในร้านครัวซองแห่งนี้นะครับ ก็ประมาณนี้นะฮะ ครับก็จบไปแล้วนะครับสำหรับการรีวิวภายในแล้วก็ภายนอกนะครับ ซึ่งตอนนี้ก็อย่างที่แจ้งนะครับ เป็นขั้นตอนของการเดินโครงเข้าฝ้านะครับ เดินลายไฟฟ้านะครับ แล้วก็จะปิดด้วยฝ้าฉาบเรียบนะครับ ภายในนะครับก็จะมีรายละเอียดปลีกย่อยอีกนะครับ ถึงขั้นตอนการทำงานตอนนั้นนะครับ เดี๋ยวผมจะมารีวิวให้ดูอีกครั้งหนึ่งนะครับสำหรับวันนี้นะครับ ผมต้องขอรีวิวเพียงแค่นี้ก่อนนะครับ แล้วคลิปหน้านะครับ ผมจะพามาดูไซต์งานนี้อีกครั้งหนึ่งนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับ ทั้ง Facebook นะครับ ทั้ง YouTube นะครับ ให้กับ เพจ NEO PRO BUILD ด้วยนะครับสำหรับวันนี้ไปก่อนครับ สวัสดีครับ